ทำไม TMAX ถึงยังเป็นรถดีที่ยังน่าเล่นอยู่ TMAX คืออะไรเคยเห็นแต่ NMAX XMAX TMAX เนี่ยคือที่สุดของรถในตระกูล Max และ King of Scooter สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Motorbike Channel เนาะก็ผมบูม Motorbike นะครับ ก็ วันนี้เรามีเหมือน จะเรียกว่าอะไรดีอะ King of Scooter ก็ไม่ผิดดีกว่า ผมใช้คำนี้ดีกว่า เพราะว่า คือวันนี้เรามีโอกาสได้เจ้านี่เข้ามา แล้วก็เราอยากแนะนำว่าทำไม TMAX ถึงยังเป็นรถดีที่ยังน่าเล่นอยู่ หลายคนก็บอก TMAX เหรอ TMAX คืออะไรเคยเห็นแต่ NMAX XMAX พอมาเจอ TMAX ปุ๊บเนี่ยก็จะต้องรู้ว่า TMAX เนี่ยคือที่สุดของรถในตระกูล Max แล้วไม่มีใหญ่กว่านี้แล้ว จริงๆ TMAX เป็นรถที่อยู่กับเรามา สัก 20 ปีได้แล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิดปีแรกที่วางขายคือปี 2000 นะครับ แต่ TMAX เป็นรถที่มีการพัฒนาและการเปลี่ยนโฉมปรับปรุงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหลาย generation หลายยุคหลายสมัยมากในตลอด 20 ปีที่ผ่านมานะครับ ที่ผมพูดว่ารถดีที่ยังน่าเล่นเนี่ย เพราะว่า TMAX เป็นรถสกูตเตอร์ที่เป็น big scooter จริง ๆ แล้วก็ผมรู้สึกว่าในความที่เคยครอบครองทั้งในส่วนของปี 15 แล้วก็ปี 17 ทั้ง 2 ตัวเนี่ย ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นรถที่ดีจริง ๆ นะ ในส่วนของเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ หลายคนรู้ว่าTMAX มันเป็นรถ 2 สูบเว้ย เป็น 500 กับ 530 แล้วก็ 560 ทีนี้คำว่ารถดีที่ยังน่าเล่นเนี่ย ผมอาจจะขอคัดตั้งแต่ปี 2012 ในทัศนะของผมนะ ก็คือตั้งแต่ปี 2012 ขึ้นมา เพราะว่าตั้งแต่ปี 2012 ขึ้นมา TMAX ใช้เครื่องเป็นบล็อก 530 แล้ว ซึ่งเครื่องบล็อกเนี้ยเป็นเครื่องที่ใช้สายพานขับข้างนอก แล้วก็มีสายพานข้างในอีกเส้นหนึ่งเนี่ยหลายคนก็ไม่รู้ว่าเฮ้ย TMAX แม่งมีสายพาน 2 เส้นนะเว้ย หลายคนเห็นแต่สายพานข้างนอก แต่จริงๆแล้วข้างในมี CVT belt อีกเส้นหนึ่งนะครับ หรือ หลายคนหลายสิ่งที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับ TMAX ก็คือ มันเป็นรถ 2 สูบใช่ แต่มันเป็น 2 สูบขึ้นลงพร้อมกันนะ ซึ่งนั่นทำให้เสียงของมัน หลายคนก็เอ้ยทำไมมันเป็น 2 สูบแต่เสียงไม่เหมือนนินจา 400 เลยล่ะ เสียงมันเป็นเอกลักษณ์ของมันมากๆ นะมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเป็น2สูบเสียงนี้เพราะ2สูบแล้วลูกสูบขึ้นลงพร้อมกันนะครับแล้วก็ชุดสายพานขับก็จะเป็นสายพานขับ2ชุดอย่างที่แจ้งไปนั่นทำให้ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ปี 2012 ที่ใช้บล็อกเครื่อง 530 เป็นต้นมา เป็นรถที่ค่อนข้างโอเคในการดูแล maintenance หรือการขับขี่หรือสมรรถนะอะไรประมาณนี้ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเรานับกันจริงๆนะ มันจะสับโฉมเยอะมากเลยตั้งแต่ 12 ขึ้นมาจนถึง 14 15 16 เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็น Iron Max แล้วก็คือเป็นโช้คหัวกลับกุญแจ keyless ไฟหน้า LED แต่ตัวที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้มันจะเป็นในส่วนของเวอร์ชัน17 18 19 ก่อนจะเป็น 560 หรือตัวปัจจุบันที่เราเห็นอ่ะโอเคก่อนที่มันจะยืดยาวไปกว่านี้นะก็สำหรับตัวผมนะทัศนะของผมถือว่าเป็นรถดีที่ยังน่าเล่นอยู่นะครับด้วยราคาที่ไม่เวอร์จนเกินไปถ้าปี 12 13 14 ก็จะราคาหนึ่ง15 16 ที่เป็นโช้ค upside ก็จะราคาหนึ่ง17 18 19 ก็จะราคาหนึ่งอย่างตัวเจ้าตัวที่อยู่หน้าเราตอนนี้เนี่ยเป็นปี 19 เลยนะและเป็นสีสุดท้ายก่อนที่จะเป็น 560 ด้วยซึ่งผมชอบสีนี้มากๆผมเรียกมันว่าเจ้าวานเผือกแล้วกัน อ่ะตัวนี้มีอะไรดี ตัวนี้เป็นตัว DX ซึ่งพอเป็นโฉมเนี้ยเราจะเรียกว่าโฉม DX กับโฉม SX SX กับ DX ก็คือจะต่างกันในเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าบางส่วนเช่นในส่วนของ Cruise Control ชิลไฟฟ้านะครับหรือแม้แต่ อุ่นมือกับอุ่นตูดซึ่งอันเนี้ยผมมองว่าพอมันมีครบอ่ะมันคือรถสกูตเตอร์ที่คุณสามารถใช้งานมันได้อย่างครอบคลุมจริงๆไม่ว่าคุณจะใช้งานในเมืองหรือจะไปทริปหรือขึ้นเขาที่อากาศหนาวๆคุณสามารถเปิดอุ่นมืออุ่นตูดคุณขี่ในเมืองความสูงชิวคุณเท่านี้คุณขี่ไปเรื่อยๆเนี่ยคุณรู้สึกว่าเฮ้ย เป็นชิวไฟฟ้าในส่วนของเวอร์ชัน DX จะมีชิวไฟฟ้าด้วยคุณก็สามารถปรับชิวขึ้นในการขี่ทางไกลคุณก็รู้สึกว่าไม่ต้องเอามือมาเอื้อมปรับอะไรก็แล้วแต่พอคุณขี่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มร้อนแล้วว่ะเอาชิวลง นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ดีๆที่ DX มีมากกว่า SX ในของโฉมปี 17-19 นะครับ แล้วก็ Cruise Control นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย Cruise Control นี่แจ๋วจริงอันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างผมอยากให้รถสกูตเตอร์ทุกคันบนโลกใบนี้แม่งมี Cruise Control เพราะเวลาคุณขี่ทางไกลเนี่ยคุณสามารถพักมือคุณได้คุณไม่ต้องแบบว่าแป๊บตลอดเวลานะครับและ TMAX พอเปลี่ยนเป็น SX กับ DX เนี่ยในเวอร์ชัน 17-19 เนี่ยเขายังเพิ่มโหมดการขับขี่เช่นถ้าวันไหนเรารู้สึกว่าวันนี้อยากชิลอะ เราเปิด ตัว T มันจะมีปุ่มโหมดอยู่ตรงนี้เราสามารถกดเป็นตัว T ได้นะครับเราก็จะขี่ใน T โหมดที่รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคพละกำลังของเครื่องเอยอะไรเอยมันก็อาจจะชิลหน่อยวันนี้เราอยาก aggressive หน่อยเราอยากจะแบบว่าซิ่งๆหน่อยเราเปิดไปที่ S mode เลย feeling การขับขี่ของ T mode กับ S mode ต้องบอกว่ามันค่อนข้างต่างกันพอสมควรนะถ้าหลายๆคนเคยขี่หรือเป็นเจ้าของ TMAX ก็จะรู้ว่าT mode กับ S mode มันต่างกันจริงๆนะครับอันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นก่อน 560 ซึ่งปัจจุบันมันเป็น 560 ไปแล้วแต่ว่าราคารถใหม่มันก็ 540,000 อะเนาะคันนี้เป็นรถเลขไมล์หมื่นโลและเป็นสีที่ผมเชื่อว่าคุณอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหรอกเพราะมันเป็นสีสุดท้ายที่เขานำเข้ามาล็อตสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น 560 จำนวนมันเลยได้มีไม่ได้มากนักส่วนใหญ่ที่คุณเห็น DX SX คุณจะเห็นเป็นสีดำสีน้ำเงินสีน้ำเงินก็หาดูยาก และสีนี้ซึ่งสีนี้ผมมองว่ามันพิเศษจริงๆนะครับด้วยตัวของสีเองหรือแม้แต่กระทั่งสีล้อนะครับที่ เป็นเขาเหมือนกับปัดขอบให้มันเป็นสีเงินทำให้มิติของตัวรถ dimension ของตัวรถให้มันเข้ากับ trim สีต่างๆ ผมมองว่าตัวนี้ค่อนข้างคุ้มค่าทีเดียวแล้วถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาในเพจของเราได้เลยเรามีเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาด้านการขายเรื่องราคาเรื่องอะไรเฮ้ยน้องมันลดราคาได้อีกไหมเฮ้ยราคานี้เป็นยังไงหรือว่าดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะครับก็โอเคคร่าวๆคันนี้ค่อนข้างพร้อมใช้งานทีเดียวนะครับก็แวะมาดูตัวจริงมันก่อนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นยางมันก็เปลี่ยนมาแล้วน้ำมันเครื่องเอยอะไรเอยทุกอย่างมันพร้อมใช้งานแล้วผ้าเบรกเอยทุกอย่างนะครับเป็นรถที่สภาพพร้อมใช้งานจริงๆคือซื้อกลับไปเติมน้ำมันขี่กลับบ้านไปเลยนะครับแล้วก็เอาไปออกทริปได้เลย ก็ยังไงวันนี้เราขอฝากช anel ของเรา MotobikeShop ไปด้วยเนาะเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ